พี่ๆครับแล้ว Warren Buffet เนี่ยเขามีการลงทุนครั้งที่ผิดพลาดบ้างไหมครับช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
คราวที่แล้วเราพูดถึงการลงทุนที่ประสบความสำเร็จของ Warren Buffet ไปแล้วนะฮะทีนี้เราจะมาพูดถึงความผิดพลาดบ้างว่าเขาลงทุนผิดพลาดอะไรบ้าง
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าบัฟเฟตก็คงผิดน้อยกว่าไม่ผิดถูกไหมไม่งั้นเขาคงไม่รวยขนาดนี้อ่ะ
ใช่ครับ
น้องทิมมี case study อะไรบ้างครับที่เป็นการลงทุนที่จะเรียกว่าล้มเหลวอาจจะแรงไปผิดพลาดของบัฟเฟตที่น่าจะมาเป็นบทเรียนให้กับนักลงทุนไทยได้บ้าง
คือเคสที่ต้องพูดถึงแน่นอนเลยเนี่ย เคสเนี้ยทุกคนน่าจะรู้จักดีก็คือว่าการลงทุนใน Berkshire Hathaway
แต่มันก็คือบริษัทบัฟเฟตไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นไงมาไง
คือบริษัทนี้เนี่ยบัฟเฟตเข้าไปซื้อเพราะว่ามันราคาถูก คือกลยุทธ์การซื้อของราคาถูกเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่บัฟเฟตใช้ได้ผลมาตลอดในอดีต
อืม อืม
ครับแต่ว่าบริษัทนี้เนี่ยมีข้อเสียคือบริษัทไม่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน
เขาทำธุรกิจอะไร
เป็นโรงงานทอผ้าครับ
อ๋อคือ Berkshire Hathaway ที่เป็นชื่อบริษัทลงทุนของบัฟเฟตทุกวันนี้แต่เดิมเป็นบริษัทสิ่งทอทอผ้าขายใช่ไหมฮะแล้วที่บอกว่าไม่มีความได้เปรียบนี่คือยังไง
ใช่ครับ คือ บริษัทเนี้ยเจอการแข่งขัน ด้านราคาจากสินค้าสิ่งทอจากต่างประเทศครับ
อืม อืม ก็คล้ายๆทุกวันนี้ป่ะคือทุกวันนี้ใครทำเสื้อผ้าหรือว่าทำสิ่งทอเนี่ยก็จะโดนจีนเข้ามาตีตลาดใช่ไหมสมัยก่อนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมแต่อาจจะไม่ใช่จีนนะ
ใช่ เป็นเหมือนกันครับ
นั้นโรงงานอเมริกาก็โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน
คือค่าแรงแพงกว่าใช่ไหม
ค่าแรงอเมริกาแพงกว่าครับ
แล้วยังไงฮะพอเจอคู่แข่งจากต่างชาติเข้ามาดั้มตลาดแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป
คือบัฟเฟตเนี่ยก็ พยายามแก้ไขปัญหานี้แต่เงินลงทุนที่ลงทุนไปเนี่ยมันไม่คุ้มค่าครับ
อืม
คือผลตอบแทนจากการลงทุนมันไม่ดีพอบัฟเฟตก็ยอมรับเขาว่ายากลำบากมากจนวันหนึ่งแกก็บอกว่าการที่จะสู้ต่อเนี่ยยังสามารถทำได้แต่ว่ามันต้องทุ่มเงินลงไปเยอะมากซึ่งเงินที่ทุ่มลงไปเพื่อแข่งขันเนี่ยเอาไปลงทุนในกิจการที่มีอนาคตน่าจะดีกว่า
อืม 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 คือบัฟเฟตซื้อไปแล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองพลาด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะดูสินทรัพย์ดูอะไรทุกอย่างดูงบดีทุกอย่างราคาก็ถูกแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่ได้มองในเรื่องของการแข่งขันไม่ได้มองในเชิงคุณภาพใช่ไหมฮะพอมาเจอคู่แข่งก็ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีความได้เปรียบในการแข่งขันเลยแล้วต้องดั้มราคาแข่ง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้อย่างที่น้องทิมบอกก็หมายความว่าถ้าจะสู้ต่อเนี่ยมันไม่คุ้มแล้ว
มันไม่คุ้ม
ถูกไหมฮะยิ่งใส่เงินลงไปยิ่งเหมือนเอาเผาแบงค์ทิ้งอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเขาทำไงฮะ
ก็หลังจากที่ซื้อไปเนี่ยในปี 1965 20 ปีต่อมาบัฟเฟต
นี่ข้อมูลเป๊ะมากนะเนี่ย
<laughs> 20 ปีต่อมาบัฟเฟตก็ปิดโรงงาน
ยอมแพ้
ยอมแพ้
แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อไป
ก็
เขาก็เอา
คือก็กลายเป็นว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัท holding ของบัฟเฟต
อืม
ชื่อนี้เลยกลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแกมาตลอด ถึงข้อผิดพลาดในการลงทุนในบริษัทที่ไม่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืนครับ
ตรงนี้พี่ชอบนะคือเหมือนกับว่าจริงๆปกติคนเราพอผิดพลาดอะไรใช่ป่ะเขาก็น่าจะปิดบริษัทแล้วเปลี่ยนชื่อนี้ไม่ใช้อีกเลยใช่ไหมแต่บัฟเฟตเอาชื่อเนี้ยนะจริงๆก็คือบริษัทเดิมเนี่ยแหละนะฮะแต่เปลี่ยนมาใช้เป็นบริษัทลงทุนของตัวเอง
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วชื่อนี้มันจะเตือนใจเขาอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเขาเคยผิดพลาดครั้งหนึ่งและที่เขามาเป็น Warren Buffet ทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะเขาผิดพลาดครั้งนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ใช้ชื่อ Berkshire เนี่ยมาเป็นบริษัท holding แล้วก็ลงทุนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมฮะก็เป็นเครื่องเตือนใจ
เป็นเครื่องเตือนใจ
อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของ Warren Buffet
ครับผม
ถ้าเป็นพี่นะพี่ชอบ อีกเคสหนึ่งอันเนี้ย บัฟเฟตเพิ่งเล่านะฮะในรายงานประจำปีในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นเนี่ยเมื่อปี 2015 นี่เองคือเพิ่งออกมาเมื่อเดือนพฤษภา
อืม ล่าสุดเลย
เคสนี้ไม่ใช่การตัดสินใจลงทุนผิดพลาดนะ คือลงทุนถูกแล้วแต่กระบวนการในการลงทุนมันผิด
ยังไงครับ
ก็คือเขาลงทุนในบริษัทประกันชื่อนิโก้ ลงทุนไว้นานมากนะ
อืม
1960 กว่าๆเกิดยัง
ยังครับยัง
อีกนานกว่าจะเกิดพี่ก็ยังไม่เกิดนะ
<laughs>
คือ นิโก้เนี่ยเป็นบริษัทประกันที่เป็นเครื่องจักรผลิตเงินของ Berkshire เครื่องจักรตัวสำคัญเลยนะ ผลิตเงินให้ Berkshire เนี่ยมาหลายสิบปีแล้ว แล้วบัฟเฟตบอกเลยถ้าไม่มีนิโก้เนี่ยนะ Berkshire จะไม่ใหญ่เท่าครึ่งหนึ่งของวันนี้
อื
นะฮะ
ม
อย่างที่เราทราบกันว่าบัฟเฟตเขาใช้บริษัทประกันเนี่ยในการผลิตเงินสด
ใช่ครับ
ตอนนั้น เขาไปรู้จักบริษัทประกันนิโก้นิโก้เนี่ยเป็นก่อตั้งนะฮะคนก่อตั้งชื่อแจ็คริงวอลต์เป็นเพื่อนของเขานะฮะ
อืม
บริษัทประกันนี้พี่เล่านิดนึงว่ามันดียังไงก็คือว่า ปรัชญาของนิโก้เนี่ยนะคือว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเสี่ยงเกินไป มีแต่การคิดราคาถูกเกินไป คือคุณรับประกันได้ทุกอย่างอ่ะไม่มีอะไรเสี่ยงเกินไปที่รับประกันนะฮะแม้กระทั่งรับประกันอะไรแปลกๆวินาศกรรมอะไรใหญ่ๆเนี่ยได้หมด นะฮะบริษัทแม้กระทั่งรับประกันนะฮะการ เล่นเกมแบบแจ็คพอตแตกของพวกเว็บไซต์เนี่ยคือถ้าเกิดแจ็คพอตแตกมันต้องเสียเงินหลายพันล้านเหรียญใช่ไหม
ครับ
พวกเว็บไซต์มันก็มาทำประกันกับนิโก้ไว้นิโก้ก็รับประกันื
อ ม
นะเพราะเขามีทีม ที่จะออกกรมธรรม์ที่เป็นมันสมองเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยความเสี่ยงประมาณนี้ต้องคิดค่าเบี้ยประกันเท่าไหร่
ถึงจะคุ้มค่าอืม
ดังนั้นเขากล้ารับประกันหมด
ครับ
เนี่ยแล้วเขาก็มีวินัยในการทำธุรกิจคือนิโก้บอกว่าบริษัทประกันนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ความเชื่อมั่นจากลูกค้า
ครับ
ปรัชญาของนิโก้คือว่า จ่ายเร็วจ่ายจริง ไม่ใช่มาเร็วซ่อมเร็วเคลมเร็วนะแต่จ่ายเร็วจ่ายจริง เพราะว่าบริษัทประกันส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยยอมจ่ายเบี้ยวเคลมหรือไม่ก็ดึงอ่ะใช่ไหมจ่ายช้า
ครับผมอืม จ่ายช้า
เพราะฉะนั้นนิโก้เนี่ยทำแตกต่าง เพราะฉะนั้นก็เลยมีลูกค้าเยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
บัฟเฟตตัดสินใจซื้อบริษัทนี้ถูกแล้ว นะฮะไม่ได้ผิดเลยแล้วเขาขายให้ถูกมากด้วย แต่บัฟเฟตตอนนั้นเนี่ยเมื่อกี้น้องทิมเล่าถึง Berkshire ใช่ไหม Berkshire เนี่ยตอนนั้นบัฟเฟตเปลี่ยน Berkshire มาเป็นบริษัท holding แค่2ปี แต่ก่อนที่เขาจะมี Berkshire เนี่ยเขาก็ลงทุนในนามของ Buffett Partnership Limited ก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัด
ครับมา
Buffett ก็คือเป็นหจก.ของเขาเองอ่ะที่เป็นใช้ลงทุนเนี่ยนะก็มีเขากับญาติๆเขาเพื่อนเขาไม่กี่คน
ครับผม อืม ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาคิดไงไม่รู้นะเขาไปเอา Berkshire เนี่ยไปลงทุน
อืม
ทั้งที่เขามีหุ้นใน Berkshire แค่ 61% นั่นแปลว่าอะไรไอ้ผลตอบแทนที่ได้มาเขาต้องไปแบ่งเค้กให้คนอื่นอีก 39% ซึ่งไอ้พวกนี้คือผู้ถือหุ้นเดิมของ
อื ม
Berkshire ซึ่งมันไม่ได้เป็นนักลงทุนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับเขาไง
ครับ ไม่เหมือนทุกวันนี้
มันถือหุ้นบริษัทสิ่งทออยู่ก่อนที่น้องทีมเล่าอ่ะ
อืมครับ
ใช่ไหม ถึงทุกวันนี้นะเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจตัวเองจริงทำไมตอนนั้นเขาไม่เอา Buffett Partnership ไปซื้อทำให้กำไรที่ควรจะเป็นของเขาและเพื่อนๆเขา 100% เนี่ยต้องไปแบ่งเค้กให้คนอื่นก็เหลือให้เขากับเพื่อนเขาแค่
อืม
61% เขาคิดเป็นมูลค่าความเสียหายนะที่เขาต้องแบ่งเงินให้คนอื่นเนี่ยน้องทีมเชื่อไหม100,000 ล้านเหรียญ
หืม
100,000 ล้านเหรียญคุณเป็นเงินไทยเท่าไหร่ตอนนี้เรทเท่าไหร่34อีกหน่อยจะเป็น40นะอาจจะตอนนี้ 34ก็ประมาณ
อืม
340,000
3.4 ล้านล้าน
3.4 ล้านล้านเยอะมากนะนี่คือความผิดพลาดมูลค่า 3.4 ล้านล้านเหรียญของเขา
อื ม
แล้วเขาก็มาเขียนเล่าความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยนะในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นปีนี้เอง
ครับผม
นะก็อันนี้คือผิดในกระบวนการ
กระบวนการ
ลงทุนไม่ใช่การตัดสินใจนะฮะก็นี่ก็เป็นความผิดพลาดของบัฟเฟตต์นะซึ่งทุกคนก็สามารถจำไปใช้ได้นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยว คราวหน้ามาคุยกันต่อ